สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พาชมไม้ประดับคือเก่าค่ะ นี่สมใจปองค่ะ ตระกูลอโกลนีมา กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ มีครีบแดะครีบเขียวๆ มีครีบเขียวๆ นี่สมใจปองค่ะ แต่ว่าก็ตระกูลอโกลนีมาคือกันค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ใบกำลังสวยค่ะเพื่อนๆ ไม้ประดับมาฝาก ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับ ไม้มงคล ปลูกแล้วก็งามดีค่ะ ใบมันแดงสวย บ่ได้ปลูกผักนะคะ ปลูกไม้ประดับ ปลูกกับเจ้านายล่ะค่ะ เจ้านายเพิ่นปลูกไว้เพื่อสู่ความสวยงาม ก็ปลูกนำเพิ่นค่ะ พอได้เอามาถ่ายคลิปค่ะ ตัวนี้งามค่ะ อโกลนีมา ใบนี้แดง มีครีบเขียวๆ หน่อยหนึ่ง ใบใต้ก็สิไปเขียวหลายแหน่จักหน่อยค่ะ ใบทางเทิงนี่ก็แดงหลายค่ะ ใบข้างบนเนี่ยแดงเยอะหน่อยค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ไม้มงคล ดูแล้วก็สบายตา สีแดง งามค่ะ สวยงามค่ะ ไม้ประดับละมาฝากเพื่อนๆ เนาะ บ่มีผักกาด ผักกาดผักอิหยังนำเขา บ่มีต้นหอมผักชีนำเขา เอาไม้ประดับแล้วมาฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาไปดูคร่าม้าลายค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาเรียกคร่าม้าลายค่ะ เรียกนำเขาล่ะค่ะ ถ้าเรียกไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ คร่าม้าลายค่ะเพื่อนๆ ใบมันงาม ใบอ่อนก็สิออกเป็นสีอันเหลืองๆ ใบแก่แน่ก็สิเขียวค่ะ นี่ออกเหลืองๆ นี่คือใบอ่อนค่ะ อันนี้ค่ะ คือใบอ่อนค่ะ นี่คือใบแก่ของเขา ใบแก่ก็สิเขียวลาย ใบอ่อนก็สิเหลือง อันนี้เห็นบ่คะ ใบแก่ก็เขียวลาย ใบอ่อนเหลืองขาว ใบแก่ก็เขียวขาวๆ งามดีค่ะเพื่อนๆ ดูเพลินๆ ดูเพลินๆ นะคะเพื่อนๆ ดูอย่าซีเรียส ดูเพลินๆ อันไหนเรียกไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ จำๆเข้ามานะคะ ไม่ค่อยรู้ชื่อเท่าไหร่ ใบมันสวยดีค่ะ เป็นไม้ประดับ ปลูกสวยๆ คล้าม้าลาย ดินเขาก็ชอบดินร่วนซุยเนี่ยค่ะ ผสมกากมะพร้าวสักหน่อย ใบงามนะคะ เห็นบ่ใบเหลืองๆเขียวๆ ใบสวยค่ะ ดูเพลินๆ อย่าคิดอะไรมาก ดูเพลินๆ ดูแล้วสบายใจสบายตา แปลกๆดีค่ะ ใบมันงาม คราบม้าลายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูอัน ว่านขุนแผนค่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งงามๆ อย่าลืมติดตามนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนำด้วยค่ะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกจนเหี่ยวจนแห้งแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ แก้วสารพัดนึก อันนี้เป็นแก้วสารพัดตัวผู้มั้งคะ สงสัยจะเป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ ใบมันเล็กๆเรียวๆแหลมๆ ถ้าเป็นตัวเมียมันก็จะใบใหญ่เนาะ อันนี้สงสัยจะเป็นตัวผู้เนาะ ใบมันเล็กๆ ก็ใบก็สวยงามอยู่ ใบสวยงามอยู่เนาะจ้ะ แก้วสารพัดนึก ใบใหญ่ก็สวย ใบเล็กเรียวก็สวยค่ะ อันนี้จะเป็นแก้วสารพัดนึก แก้วสารพัดนึกตัวผู้ ตัวเมียจะใบใหญ่ ตัวผู้จะใบเล็กเรียว แต่ก็สวย สวยเหมือนกันค่ะ สวยงามเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ สวยไปอีกแบบ แต่ก็ดีค่ะ ออกดอกแล้วด้วย เนี่ยลูกมีสองต้นเนี่ย แตกกอแล้วมีลูกแล้ว ลูกเล็กๆอยู่สองต้น ใบเขียวๆ ขาวๆ ลายๆ ดูแล้วก็สบายตาเนาะ พี่น้องเนาะ มองไปทางไหนก็มีแต่ไม้ประดับ เขียวๆขาวๆแดงๆ ดู อันนี้ต้นโกสนค่ะเพื่อนๆ โกสนใบเรียว ใบเล็ก โกสนใบใหญ่ก็มีค่ะ สวย อันนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะ โกสน สวยมากเลยค่ะ โกสนใบใหญ่ๆก็มีค่ะ ใบเล็กๆก็มี อันนี้ใบเรียวเหมือนใบไผ่นะคะ แต่ใบก็สวยเหลืองเขียว เหลืองเขียว ขาว ใบสวยดีค่ะ อันนี้ปริมน้ำค้างค่ะเพื่อนๆ ใบสวยดี เขาปลูกก็ฟอกอากาศค่ะ ที่ปลูกนี่ไม่ใช่เป็นไม้มงคลหรืออะไรหรอกค่ะ ที่เขาหามาปลูกนี่ เจ้านายเอามาปลูกนี่ เจ้านายบอกว่ามันฟอกอากาศ เห็นต้นมันสวย เขาก็เลยซื้อมาปลูก แล้วก็ขยาย อันนี้หมากผู้หมากเมียใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเรียกไม่ถูกก็ขออภัยนำเด้อ ใบมันสวยดีค่ะ พวกนี้ก็เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ ปลูกไว้ ฟอกอากาศ เพราะว่าในเมืองในกรุงเทพไม่ค่อยมีต้นไม้เนาะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านเราไว้ฟอกอากาศ ช่วยดูดสารพิษ ช่วงนี้สารพิษมันก็เยอะ ปลูกไว้ดูดสารพิษ อันนี้ อะไรล่ะ นึกก่อน พัดนางชี เห็นคุณหน่อยเขาบอก จำจากคุณหน่อยมา เมื่อก่อนก็ไม่รู้แล้วค่ะ เจ้านายก็ซื้อมาปลูก พัดนางชีค่ะ อันนี้ต้นนี้ไม่รู้ค่ะ ใบสวยดีค่ะ อันนี้ปลูกง่ายค่ะ หักกิ่งมาปักชำก็ง่าย อันนี้สับปะรดสีค่ะ อันนี้เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนนอกหรือเศรษฐีเรือนในเนี่ยจำไม่ค่อยได้ <laughs> อันนี้ผักชีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอออกดอกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูค่ะ ผักชีค่ะ แต่อันนี้ไม่รู้ค่ะต้นอะไรไม่รู้แต่ดอกสวยค่ะ ดอกแดงๆเมื่อกี้สวย ผักชี ผักชีลาว มันติดมากับดิน เอามาปลูก มันก็เลยมาขึ้นในกระถาง มันอยู่กับดินนะคะ นี่ดอกเขาสวย นี่ไม่ใช่ดอกผักชีนะคะเพื่อนๆ ดอกว่าน ที่ใบมันเหมือนเนี่ย มันเหมือนใบมันเหมือนในใบ อะไรนะ เหมือนใบมันเหมือนหางว่านจระเข้ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ใบสวยดี มีสีม่วง สีชมพู สีเขียว สวยค่ะ ถ้าถูกแดดมันจะออกสีม่วง ถ้าแดดรำไรจะเป็นสีชมพู สีเขียว สีม่วง สับปะรดสีต้นเล็ก ปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศค่ะเพื่อนๆ แต่บังเอิญมันมีพวก เป็นไม้มงคล อันนี้สงสัยจะเป็น ต้นมันสีขาวนะคะเพื่อนๆ สาวน้อยปะแป้งหรือเปล่าไม่รู้ เจ้านายก็บอกว่าอะไรนะ เสริมทรัพย์เสริมบารมี ที่วางไว้หน้าบ้านนะ ใบมันสวยๆต้นสวยๆก็ปลูกไว้ค่ะ แต่ก็บอกว่าต้นอันนี้ เป็นไม้มงคลเหมือนกันค่ะ เป็นไม้มงคล น่าปลูก ปลูกเอาไว้ ต้นมันสีขาว ใบก็สวยค่ะเพื่อนๆ ก็ฟอกอากาศดีค่ะ บ้านนี้มีแต่ต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นไม้มาเยอะแยะไปหมด มองไปทางไหนนี่เขียว ช่วงนี้ดอกชวนชมกำลังออกดอกค่ะ ชวนชมออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เริ่มหนาวแล้วค่ะ ใบสวยค่ะ วางไว้หน้าบ้านนะสวย นี่เฟิร์นข้าหลวงค่ะ ต้นใหญ่มาก ใหญ่จริงค่ะ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากค่ะ เขาบอกว่าเอาข้างหลังเนี่ย สเปอร์ข้างหลังนี่เนี่ยไปเพาะไปปลูก เดี๋ยวจะลองดู แต่เคยเคลียร์เอาไปปลูกเลยนะคะ ก็ไม่เกิด มันต้องมีวิธีของเขาแล้วเนาะเนี่ย ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย อันนี้ เนี่ย จะลองเอาไปปลูก แต่มันก็ต้องมีวิธีที่เขาเอาไปปลูกอะนะ ใหญ่มากค่ะ เนี่ยชวนชม อันนี้ดอกแรก สีม่วงค่ะเพื่อน อันนี้กิ่งนี้มีสองดอกนะคะ นี่ดอกแรกจะเป็นสีม่วง ไอ้ที่เล็กๆเนี่ย เล็กๆสงสัยจะเป็นสีแดง เดี๋ยวจะเป็นสีแดงเดี๋ยวจะมาถ่ายดูค่ะเพื่อนๆ นี่อันนี้สีชมพูนะคะเพื่อนๆ สีชมพู นี่เขาเริ่มออกดอก นี่คือดอกแรกนะคะนี่ ดอกแรกของในฤดูกาลของปีนี้ แต่เขาก็ดอกเล็กๆออกมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่นี่ดอกแรกค่ะ นี่อันนี้สีม่วงค่ะเพื่อนๆ ดอกสีม่วง นี่ดอกสีม่วงค่ะ สวยค่ะ เป็นชั้นสวยมาก ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อันนี้ชวนชม อันนี้ชวนชมสีชมพู แต่ไม่เป็นชั้นนะคะ ชั้นเดียว บางต้นจะเป็นแบบซ้อนๆ งาม สวยงาม ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงนกเอี้ยงคุยกันค่ะเพื่อนๆ ได้ยินไหมคะ เสียงธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ